วันนี้มาปากพนังครับ วันนี้มาเก็บ
เอาไปเคี่ยว
เคี่ยวน้ำตาลจากปากพนังแกของน้องชัย ซีปลาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไปแลกันนะ เดี๋ยวปัดเป้าปัดฟ้าไปแค่ไปเป็นต่างชาติเลย ไปแลดีนะ วันนี้อยู่นี่วันหนึ่ง แป๊บเดียววันนี้ถ่ายว่างไปเดี๋ยวไปแลวิธีการเคี่ยวกันนะครับ เดี๋ยวไปแลวิธีการเคี่ยวกัน
เนี่ย ตรงนี้เราเติมไฟเลย เนี่ยก็เรียกว่าปุด ปุด ก็เรียกว่าปุดแล้ว เนี่ยก็เรียกว่าปุดแล้ว อันนี้ก็เรียกว่ายามาปุด อันนี้คือน้ำตาล น้ำหวานจากต้นจากเนี่ย พอเคี่ยวน้ำเนี่ยที่ออกเนี่ยคือเป็นไอน้ำ คือไอน้ำ น้ำ
เอา ตอนนี้มันปุดๆ แล้วนะครับ ปุดๆ ซึ่งเราต้องคน ต้องคน ต้องคน ก็เรียกว่ามันปุดๆ เข้าใจไหมคำว่าปุดๆ นั่นคือเหมือนกับเดือดปุดๆ ปรุงปุดๆ ปรุงกลักๆ
เรือเอกปุดๆ แล้วครับ
เห็นนะแต่เพื่อนเนี่ย ไอ้นี่เราใส่เผื่อได้นะเหมือนเดิม
นั่นแหละ เหมือนแต่ว่าที่มันขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ใบจากนี่คือ
มันปอนออกของขามันนะ วันนี้เราจะมา
แต่วิธีการนะครับ ถ้าเป็นแต่แรกเขาจะใช้เนี่ย ตี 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 บางทีตีมันแค่มือ มือนี่พอไหมมันช่วยได้ แต่ในยุคภูมิปัญญาใช้ใบจากครับ ใบจากเราใช้
เรามาเรียนรู้การทำน้ำตาลจากกันดี
โอ้ สวัสดีพี่โก้
ครับ สวัสดีครับ
นี่ โอ้ นู่น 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 นู่น
ไม่พักเนี่ย
ได้เมื่อกี้บอกแล้วพี่โก้
นี่อ่ะบอก
เออ
มาเลย
ไปเก็บไปหมดได้กระถางกันนะ ไปเก็บไปหมดได้กระถาง
แต่แรกก็ใช้วิธีการตี อันนี้เราแค่บอกเลย ซึ่งนี่
ไอ้นี่ชุดเลยนะ หัวนะเจ๊
ครับ เรายกมา
โอ้ มันตั้งไว้เฉยๆ
มันตั้งไว้เฉยๆ ครับ
วิธีการจิ้มนะครับ การเอาจุ่มนึงเราดู มือรุด
นี่ถ้ามีหัวมัน หัวมัน หัวมันลาว มันเตะนั่น ใส่ลงไปนะ
ใส่นะ ไอ้ยา
ซึ่งเอามาตักกินจะต้องไม่ได้ นั่งเลย
นั่งเลยนะ
นั่น
แต่เดี๋ยวใครที่ตังนี่ต้องปลาแต่เนี้ย
ไปเอาไปข้างฝา ซึ่งเอาใบไม้ เอาใบ
ใบจาก
นึกถึงตอนเด็กๆ นะ
มา นี่ก่อนที เดี๋ยวตัวบอกปอก่อนนะเพิ่ง
ทำไมเลยนะ ตังเม่เหรอ
มันไม่ตังเม่เลยนะ
นี่แหละแต่เล็ก แต่เล็ก เด็กๆ สมัยเนี้ยแต่น้ำตาลเคี่ยว
ให้มันเย็นนี่ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเรา
สมัยเด็กๆ ชอบ
นี่ทำเอาไอ้วัวลูกด้วย ทำอะไรพี่หลวง
ซูมน้ำตาลจากนี่เนาะ
อ๋อ
แกะได้น้องเออ แกะได้เตะอะ
แกะอีกก้มเลย
แกะได้ แกะได้ แกะได้หนังเลย แกะไม่เลยครับ
ฝีมือเหมือนกัน นี่มาจากบ้านเนาะ
ได้นะ
เออ ไม่มาเปล่า นี่พี่หลวงอ่ะ นี่ก็เอาไปทำขนมลานะครับ ไปเป็นส่วนผสมของขนมลา หรือไปทำสุรากลั่นชุมชนนะครับ แต่ในยูไม่ใช่เป็นสุราเถื่อนนะ เป็นสุราที่เขา
เขาขออนุญาต
ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ การเราตักใส่ตีบนะครับ ตักใส่ตีบไป พร้อมขายนะครับ